สำบายดีพี่น้องสุขูสุคนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าเด้อครับเด้อ ภารกิจสำเร็จเลยครับ นี่แหละครับ กินก่อนกลับครับ อยู่ระยองนี่แหละครับ ภารกิจมา 6 ล้านครับ สำเร็จแล้ว ก็สิเดินทางกลับกรุงเทพฯ พุ้นละครับ บาดนี้ อากาศมื้อนี้ฮ้อนสุดๆ เลยครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ต้องหาแนวกินครับ อยู่ข้างโลตัสหม่องส่งของนี่แหละครับ ลงของแล้วแล้ว ก็กิน แล้วก็สิกลับนะครับบาด ซื้อมาเพื่อหมู่ครับ ชื่นใจครับ สองอันครับ สองแก้ว แบบให้แม่ค้าจัดแนวแซ่บๆ ใส่เลยครับ ต้องเลือกใส่เลย มันฮ้อนแฮงครับ อากาศมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสพาเลาะแหน่เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ชื่นใจครับ มาเด้อครับเด้อ เอาให้หมู่นำ คนละอันเด้จุนพี่ โอ้ คนละอันเลี้ยงๆ บ่ฮ้อนแฮง บ่ไหว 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 บ่ฮ้อน ฮ้อน กินก่อน ภารกิจสำเร็จแล้วครับ เอาเลยครับ คนละอันเด้อ
ครับ
มันบ่ไหว แต่มันฮ้อนแฮงโพด เห็นแต่ที่แรกแล้วมาลงของ เขาเห็นจ้องอยู่
อ๋อ
ว่าสิไปเอามากินก่อน บ่ไหว ฮ้อนแฮง ครับ แค่นี้แหละครับ